ทุกคน La Mong Doo Wua คาเฟ่มีสเต็กถาดด้วยนะ นี่คือที่ไหนทายมาเดินมาจากนะฮะภูธารินรีโซเทลนะฮะเดินมาเรื่อยๆตามถนนเส้นชยางกูลนี่แหละหน้าโรงแรมเลี้ยวซ้ายมาเลยก็จะเจอ La Mong Doo Wua ทุกคน เดินตรงไปก็เป็นวัดมหาธาตุใช่ไหมลานพญานาคริมแม่น้ำโขงทุกคนสวยมากนี่ไงเดินเข้าซอยนี่แม่น้ำโขงเห็นไหม La Mong Doo Wua ก็นี่หาแม่น้ำโขงอยู่ข้างล่างนี่เออเห็นไหมฮะเดี๋ยวเราเดินลงตรงนี้เลยแล้วกันเนาะนั่นนะเห็นไหมทุกคน ข้ามถนนนะฮะถนนเส้นเดียวกับ ภูธารินแต่เราเดินมา La Mong Doo Wua ก่อนทุกคน มาแบบมานั่งชิลๆนั่งลบ memory หาทุกคนจาก La Mong Doo Wua เปิด สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่ม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าน้องฟ้าป่ะอ่านี่นี่พี่มาก่อนเลยวันนี้ต้องรีบมาเพราะว่าเดี๋ยวคนจะเยอะเราจะได้แบบพูด เต็มที่เลยนี่ La Mong Doo Wua เพราะเราโทรมาแล้วไงว่าเราจะต้องมาถ่ายทำให้กับชาวโลกรู้ว่ามา La Mong Doo Wua อยู่ตรงไหนเนี่ยโขงนะต้นจามจุรีเห็นไหมต้นตาลเนี่ยแม่น้ำโขงเลยเนาะเนี่ยลงนิดเดียวเองทุกคนฉะนั้นเนี่ย La Mong Doo Wua นี่อยู่ใกล้กับแม่น้ำโขงสุดๆเดินไปนิดก็เข้าเมืองไปวัดมหาธาตุลานพญานาคก็ไม่ไกลทุกคนจ้ะเดี๋ยวเรา พักก่อนทุกคนวันนี้จะกินอะไรดีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ นี่ฮะ ทางรถที่กำลังวิ่งไปนี่เข้าอำเภอธาตุพนมนะฮะซึ่งใครจะไปสักการะพระธาตุพนมต้องจะอยู่อีกอำเภอหนึ่งแต่ซ้ายมือนี่อำเภอเมืองนครพนมมันทุกคนอย่าสับสนนะเพราะชาวโลกชอบเข้าใจผิดว่าพระธาตุพนมนี่อยู่ในอำเภอเมืองแต่อำเภอเมืองเนี่ยจะมีลานพญานาคมีตลาดอินโดจีนโอเคไหมแล้วก็มี La Mong Doo Wua นี่ฮะ เดินมาประมาณหนึ่งกิโลก็จะถึง La Mong Doo Wua จากวัดมหาธาตุนะฮะทุกคนดูบรรยากาศสินะฮะ เห็นไหมแม่น้ำโขงทุกคน เนี่ยแม่น้ำโขงยาวไปนู่นถึงลานพญานาคเลียบไปนู่นเลยทุกคนจ๋าแต่เราต้องเดินตามถนนขับรถตามถนนเลยฮะเราสามารถเข้าทางนี้ก็ได้ออกทางนี้ก็ได้นะจริงๆแล้วนะฮะทุกคน นี่ฮะแต่เราเข้าประตูหลักดีกว่านะฮะเข้าตามออกตรอกทางออกทางประตูนะฮะนี่ สวยงามมากบรรยากาศดีมากทุกคนจ๋า นะฮะ นี่ อยากลงแม่น้ำโขงแล้วล่ะสิใช่ไหมไปอีกนิดนึงก็จะมีทางลงโคตรบูรณ์เป็นหาดทรายทองฮะทุกคนซึ่งเขาก็จะมีแบบเอ่อสร้างเป็นคล้ายๆกับปราสาทนะฮะเป็นเจดีย์เป็นเขาเรียกว่าไงปราสาททรายเหรอฮะ ฉันก็สร้างเจดีย์ทรายอะไรประมาณนี้ฮะนี่ รถคันนี้ต้องไปภูธารินรีโซเทลแน่ๆเลย ไปดูเมนูเขาสิอลังการมากเลยทุกคน อลังการ มีพิซซ่าด้วยจ้า เลิศบรรยากาศดีงาม มีประเภทยำด้วยนะฮะ มีผัดต้มทอดนะฮะกระพงกะเพราก็มีกะเพราถาดก็มีต้มยงต้มยำอุ้ยน่าทานจังเลยดูนี่เป็นคาเฟ่นะเนี่ย เป็นคาเฟ่นะแต่เมนูล้ำเลิศมากยังกับภัตตาคาร นี่มี homemade เบอร์เกอร์ด้วยจากทุกคนทั้งหมูโคขุนนะฮะ fish and chips ก็มีฮะอันนี้เป็นแนวออสเตรเลียนิวซีแลนด์ อ่ะใครชอบเส้นก็จะเป็นสปาเกตต้งสปาเกตตี้เพสโต้พวกเนี้ยนะฮะสปาเกตตี้เบคงเบคอนขี้เมาก็มีฮะเนี่ย ว้ายขาหมูเยอรมันก็มีทุกคน สุดยอด อันนี้เป็นโยเกิร์ตสมูทตี้นะฮะสตรอเบอรี่สมูทตี้ทุกคน นี่ฮะ La Mong Doo Wua หยุดทุกวันอังคารนะจ๊ะนี่ฮะหยุดทุกวันอังคารฮะวันนี้วันพุธก็เลยพอดีเลยทุกคน อร่อยมากโยเกิร์ตสตรอเบอรี่สมูทตี้อร่อยมากที่นี่มี ไวไฟ ด้วยฮะทุกคนถ้าเกิดใครจะมานั่งชิล นั่งเอ่อเป็นแนวแบบ ประชุมประชุมย่อยอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็เมนูเครื่องดื่มก็จะเป็นสั่งได้เลยฮะทุกคนนี่ฮะเมนู หน้าตาดี นี่ฮะมีระดับความหวานเรียกร้องได้ นะฮะเห็นไหมฮะ นี่ฮะริมถนนใหญ่สงบนะฮะมีความเป็นส่วนตัว สรุปถ้าเกิดใครมานครพนมในตัวเมืองนะไม่ผิดหวังแน่นอน นะฮะไม่ไกลจาก La Mong Doo Wua เมนูล้ำเลิศทุกคนแล้วก็นี่ขนาดน้ำปั่นสมูทตี้ยังอร่อยเข้มข้นเลยทุกคนคุณภาพมากไปก็ไม่ไกล ลานพญานาคทุกคนต้องมาคือแบบเออสวนพระธาตุพนมก็หาโอกาสไปประมาณ สามสี่สิบ กิโลเมตรนั่งสองแถวขับรถไปก็ได้ฮะเส้นทางนี้เลยเลี้ยวขวาออกไปเนี่ยฮะ นะฮะฉะนั้นจึงบอกว่า นครพนมต้องจับหลักดีๆนะจะไปสะพานมิตรภาพก็ไปจากลานพญานาคประมาณสิบกิโลไม่ได้อยู่ด้วยกันนะนครพนมเนี่ยก็เป็นเป็นเมืองแห่งความยิ่งใหญ่อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มากระจุกอยู่ที่เดียวค่ะก็ต้องกระจายใครจะไป เอ่อท่าแขกก็ต้องไปหาทางไปอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าลานพญานาคก็จะเป็นแนวแบบริมแม่น้ำโขงที่พักมีวัดอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าไปไหว้สักการะพระธาตุพนมก็ต้องไปในอำเภอธาตุพนมย้ำอีกทีหนึ่งก็จะนั่งรถนะฮะออกจากภูธารินรีโซเทลไปก็ประมาณสามสิบกว่ากิโลสี่สิบกว่ากิโลประมาณนี้เลยทุกคนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวจะยาวไปทุกคนจ๋าอุ้ยน่าทานมากเลยทุกคนจ๋านี่มีผักขมอบชีสด้วยของโปรดของเรานะเนี่ย